Gundam Wing ประกาศ 30 ปีมาสักระยะหนึ่งแล้วเป็นโปรเจกต์ฉลองก็คือเขาจะไล่เรียงกันภาค G W แล้วก็ X ก็คือจะไล่เรียงกันไป
อ๋อเดี๋ยวนะ
แต่ว่า
มันโทษนะครับมันเป็นภาพที่บอกว่าฉันจะฆ่าเธอใช่ป่ะ
ใช่
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
แค่ภาคที่
โอเคโอเคต่อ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 เลยต่อเลย
แดงๆ <laughs> โอเคอันนั้นแหละ พอยคือตั้งแต่ไอ้ตอน G ประกาศมาคนก็แบบ
อืม
เข้าใจได้ว่า
อะไรวะ
G อาจจะไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาวงเล็บเพราะในเรื่องมันหวือหวาพอแล้ว
อืม
อืม
แต่ว่าวิงตั้งแต่ประกาศเปิดตัวมาว่าจะฉลอง30ปีคนก็แบบรอกันครับว่าจะฉลองอะไรเพราะว่า
<chuckles>
วิงมีผลงานข้างเคียงเยอะแล้วก็มึงออกสินค้าเรื่อยๆแต่มึงมีอนิเมะใหม่ <laughs> คุยกันอย่างนี้
อันนี้มันจริงแปลกมากจริงๆปกติถ้า
อืม
Gundam ที่อะไรดังๆมันจะ งอกมาเยอะแยะสแปะไข่มาก Gundam Wing แม่งมี OVA ให้ แค่ 3 ม้วน
ให้ 1 อันถ้วน1อัน
แล้ว
อืม
ถ้วน
ก็มาตัดต่อเป็น1 movie
เป็นหนึ่ง movie
อีก
อืม
แล้วก็จริงๆคือ Gundam Wing จะเป็น merch ค่อนข้างเยอะขายหนุ่ม to be fair แล้วก็พอมาอันนี้คือเริ่มมาจริงๆคือแม่งขายหนุ่มก่อนเหมือนกันไอ้เหี้ย <laughs> ด่าก่อน
<laughs>
แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะกักไว้ใน ซานดิเอโกคอมิคคอนว่าจะประกาศ อะไรสักอย่าง
แต่เขาเข้าใจได้แหละเพราะว่าตัวที่ทำให้ Gundam Wing กระจุยกระจายในอเมริกาก็ตัวที่ทำให้แฟรนไชส์ Gundam กระจุยกระจายมาก็คือ Gundam Wing นั่นแหละไปฉายใน
ใช่ใช่
Adult Swim มั้งจะไม่ผิด
อืม
ใช่ครับแล้วพอยก็เลยเขาก็ประกาศแล้วว่าเมื่อวันที่24เขาจะมี panel ที่ซานดิเอโกแล้วก็
อืม
spoil กันเบาๆว่าแฟน Gundam Wing ครับเรามีอะไรจะบอกให้คุณฟัง สรุปก็คร่าวๆคือจริงๆเป็นปล่อย MV PV ตัวใหม่แล้วกัน
อืม
เป็น PV ที่ สร้างใหม่ทำใหม่แล้วก็เอาเพลงWhite Reflection
อืม
ของ Two Mix
เอเดนวอล
ซึ่ง เราก้ำกึ่งคือตัวเพลงระบุว่าเป็น30 Anniversary Mix
อืม
แต่เราก็ไม่แน่ใจว่าเขาเอาอันที่ร้องเมื่อตอน25ปีมา mix ใหม่หรือว่าร้องใหม่ไปเลยเพราะว่า
อันนี้ไม่เคลียร์
มันมี mix เพิ่มแหละแต่เราไม่รู้ร้องใหม่ไหมใช้คำนี้นะ
อืมอืม
แล้วก็ไอตัวแอนิเมชันที่ทำใหม่ก็คือเป็นแอนิเมชันสั้นๆประมาณ3นาที
พอดีกับ MV
เป็น MV แล้วก็เอาผู้กำกับฉากแอคชั่นของฟรีเลนมาเป็น
อืม
director
โอ้โห
ตัวแอนิเมชันก็เลยออกมาแล้วขยันศาสตร์ แต่รวมถึงว่า ตัวที่เนื้อหาที่อยู่ใน MV ตัวนั้น มันค่อนข้างค่อนไปทางตัวนิยายภาคต่อเขา คือเอาเข้านี้เอาตัวเนื้อเรื่องหลักมาลงส่วนหนึ่งแต่ว่ามันจะมีโชว์อยู่ว่าเอ้ยมันมีส่วนที่เลย เนื้อเรื่องหลักไป
อืม
แต่จากประกาศอะไรใน panel ก็บอก ยังไม่ได้พูดถึงว่าจะทำภาคต่อนะแค่เหมือนเป็นแบบ
อืม
เอามา service อะ เอามา service อะก็จบงานนั้นจริงๆก็คือจริงจบไปอันหนึ่งแล้วก็มีอีกอันที่อันนี้ถ้าไปดูในภาคญี่ปุ่นต่ออันนั้นผมลงในเพจไปแล้วว่า ในช่วงเดียวกัน เขาก็ปล่อยสติ๊กเกอร์ลายฉลอง30 ปี ของ Gundam Wing
อืม
มาให้ใช้ ซึ่งหนึ่งในสติ๊กเกอร์ลายนั้นก็คือ ฉากเดินเข้าไปฉีกจดหมาย
อืม
แล้วก็ฉันจะฆ่าเธอ และไม่ตัดโคโรสึโอไมโวแล้วจุดๆๆแล้วก็เป็นหน้าลิลิ
คนนอกไม่งงตายห่าหรอวะ ใช้สติกเกอร์นี้
ใช่คนนอกแม่งคือแบบมึงเล่นมีมแบบ ไม่กะให้คนนอก get แต่เข้าใจไงว่าแบบถ้าใส่คำว่าโคโรสึมันจะผิดกฎใช่ไหมมันก็เลยจุดๆๆเว้ยแล้วก็มีหน้าลีน่าตอนตกใจแทงๆแล้วมีคำว่าแทงๆเขียนอยู่
เออ มาเป็นหน้ากากแก้วเลยมึงเนี่ย
ใช่แล้วมัน ซึ่งรวมถึงว่าถ้าเอาย้อนไปเมื่อสักวันสองวันนี้
อืม
อันนั้นเห็นแล้วเราไม่ได้เอามาพูดคือ เพิ่งประกาศขายเครื่องประดับสไตล์ Gundam Wing ไปก็เป็นแหวน ฮีโร่ยุย
ญี่ปุ่นนี่ชอบอะไรแบบนี้จริงเนาะ
แหวนลิลีน่าสร้อยคอวิงเอเลดวอล เฮ้ย ครับประมาณนี้ตอนนี้ก็ยังไม่ confirm ว่าจะมีอะไรใหม่ที่เป็นตัวเต็มไหม
เหมือนนั่นป่ะเหมือน tease มาเพื่อลองกระแสก่อนอะไรประมาณนั้นป่ะ หรือคิดว่าทำแล้ว
ตอนจี Gundam เขาก็ทำอย่างนี้เขาอาจจะยังไม่ได้ทำใน
อืม
เร็วๆนี้เว้ยหรือถ้าเริ่มทำไปแล้วก็ยินดีด้วยกับแฟน Gundam Wing ทุกคนนะครับ
ผมว่าทำแล้วแหละแต่ว่าเอาแค่มาลองว่าจะนะเอามา
เออ
tease ว่าเฮ้ยมันคนจะพูดถึงขนาดไหนวะไอ้กูจะลงเต็มตัวดีไหมวะหรือกูกักไว้ก่อนดีถูกป่ะ
ผมไม่เพราะผมเคยคุยกันอันหนึ่งว่า มึงมีเวลาทำเหรอ
ก็นั่นน่ะสิแต่
เพราะ
คุณเดี๋ยวนี้คุณ CloverWorks ทำซีซั่นเดียว4เรื่องยังทำได้ไหม
ไอ้เหี้ยคุณเขามี Gundam อย่างน้อย2เรื่องที่เขาควรทำควรฉายให้จบก่อน
<laughs>
อันนี้
เฮ้ยแต่ ต้อง
ต้องแวะยาวเพิ่มนิดหนึ่ง
เพราะว่า
คือ
พอ Gundam เวลาเป็น OVA เป็น movie อ่ะ แม่งจะมีแบบจะมีอารมณ์มันจะมีอารมณ์แบบไอ้เชี่ยบางทีมันต้องรอเป็นปีอ่ะ จะด้วยอะไรก็ตาม
ใช่ๆๆแต่ประเด็นคือมันมาขนาดนี้แล้วอะถ้าจะประกาศถ้าสมมุติถ้าทำประกาศด้วยมึงก็ช่วยทำภายในปี2ปีนี้ได้เปล่า อย่าให้คนคือโทษนะ30ปีเนี่ยมีแฟนด้อมตายไปบ้างแล้วนะเว้ย <chuckles>
<laughs> โอ้ยก็จริงๆ30 ปีนี้แม่งมีพวกรุ่นพี่ทั้งหลาย
เอาเมื่อกี้ผมชื่อน่าจะพูดชื่อเพลงผิดRhythm Emotion นะครับผมมากครับไม่
อ๋อถูกแต่นึกว่าเอาไป Reflection โอเค Rhythm Emotion เป็นออฟ2
โอเค Rhythm Emotion 3 13th Anniversary แล้วก็มี
ออฟแรกเป็น Just Communication อืม
ท่อนขึ้นใน MV บอกเป็น Overture Just Communication
อื
จ้า
ม
ไม่ต้องห่วงนะครับ
โอ้แต่ทูมีเขายังอยู่กันดีเนาะสองคนนั้นคุณโคนันผมไม่ค่อยห่วงหรอกคุณผู้ชายเขายังอยู่เนาะ
อ๋อเขาก็ทำงานเบื้องหลังเรื่อยๆคุณเท่าที่รู้
โอ้
เออ โอเคๆวนกลับมาก่อนที่เราแซวได้ว่าตอนนี้น่าจะมีแค่ trailer ตัวนี้เพราะว่า ในวันนี้ก็มีประกาศว่าพูดถึงหนัง Gundam อีก2ภาคอันนึงคือ Iron Blood Iron Blood Orphan ที่จริงๆมันเคยทำมานานแล้วแล้วมันแค่ยังไม่ฉาย
อ่า อืม อืม
มันแค่ยังไม่ฉายแบบ Public ก็ประกาศว่าเดี๋ยวมีฉาย Public ตุลานี้เลย
อืม ก็จริงมันฉายเป็นวงจำกัดเหรอมันฉายเฉพาะญี่ปุ่นหรือยังไง
มี มันอยู่ในแอปที่เป็นกึ่งเกมกึ่งแอปครับแล้ว
คล้ายๆกินไดเวอร์ป่ะ
แย่กว่า Green Diver
เจเชีย
Green Diver คุณไปดูได้ทั้งตอนใช่ป่ะแต่อันนี้คือเหมือนเป็นมันคือเขา
เออ
declare ตัวเองเป็นแอปเว้ยแต่จริงๆมันคือเป็นเกือบจะเป็นเกมแล้วเหมือนคุณก็ต้องเล่นเนื้อเรื่องในแอปอะเพื่อให้ถึงแอนิเมชัน
โอ้ อื
เออ
มอ๋อเป็นสื่ออีกแบบหนึ่งเนาะเขากล้าเนาะ
ใช่ๆแต่มันเจ๊ง คุยกันอย่างนี้แต่แอปนั้นมันเจ๊งแอปนั้นมันปิดไปตั้งแต่ปี2024 แล้ว
ทีมใหม่ทีมใหม่ อื
ก็คือเอาอันนั้นแหละที่
ม
จริงๆคือมันมีอยู่ในแอปนั้นอยู่12ตอน
อืม
มีประกาศไปแล้วว่าคือในแอปนั้นเนื่องจากว่าจริงๆคุณต้องเล่นเนื้อเรื่องใช่ป่ะ
อืม
แต่ละตอนมันไม่ได้ติดกันขนาดนั้นมันจะมีแบบ skip อยู่ ก็อันนี้ถือว่าเป็นความขยันเขากันว่าอ๋อเดี๋ยวจะเอา12ตอนที่มีอยู่แล้วนะครับเขียนเพิ่มตัดต่อใหม่ฉายเป็น movie โอเคนะทุกคน โอเคได้ผ่านไปอีกอันหนึ่งแล้วก็ไอตัว Gundam Hathaway ที่ ไม่จบสักที
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อไปถึง movie ใช่ป่ะ
ใช่ตัว movie ที่
เออ
ภาคแรกนะมาตอนโควิด
อืม
เนี่ยจบโควิดไปกี่ปีแล้ว
2-3 ปี
5 ปีเอ๊ะอ๋อหมายถึง
5ปี
ถ้านับโควิดเริ่มก็ 5 ปีแล้ว
5 ปีเลย
5 ปี
อืม
แต่ถ้าจบก็สองสามปีอืม
ครับก็ประมาณ 4-5 ปี ประมาณ 4-5 เพราะว่าไอ้ภาคHathaway ภาคแรกฉายประมาณกลางโควิดที่ญี่ปุ่นยังกล้าเปิดโรงหนังอยู่
อืม
แต่พอยก็อันนี้ก็แค่ confirm ว่า movie ของ Hathaway จะมาภายในฤดูหนาวปีนี้
อืม
ญี่ปุ่นคือญี่ปุ่นพยายามอ้อม ญี่ปุ่นพยายามแทงๆอยู่ประมาณมกราเว้ยแต่อันนี้คือไปบอกอเมริกาก็บอกว่าอ๋อตอนแรกที่เราบอกว่า
อืม
อาจจะเป็นฤดูหนาวหน้าอ๋อไม่นะปีนี้เหมือนกันแต่ยังไม่ confirm ยังไม่มีรูป
อืม อืม
ก็แล้วเราก็เลยบอกได้ว่า หนังเรื่องนึงเพิ่งเสร็จหนังอีกเรื่องนึงยังไม่เสร็จโพสโพมึงจะทำวิงจริงๆเหรอ มึงเอา 2เรื่องนี้ให้เสร็จก่อนไอ้เหี้ย
อืม อืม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 
พอยคืออยู่ตรงเนี้ยเราถึงไม่ค่อย buy เราถึงไม่ค่อย buy ว่าพี่ครับ แปลว่าเดี๋ยว Frozen Teardrop ของวิงเขาจะต้องฉายเลยใช่ไหมครับ ให้มันทำไอ้เหี้ยนี้ให้เสร็จก่อน
อืม
เชื่อกู
อืม
ประมาณนี้ครับของวิงก็แต่พอยที่คนพูดถึงเยอะผมเข้าใจได้ตามที่คุณจีนว่าเลยคือ วิงเป็นภาคที่สร้างกระแสระดับโลกให้อนิเมะบูมอีกรอบในช่วง 2000 จริงๆมันคือ 1999 แหละมันเสือกฉายในอเมริกา 2001
อ่า
เสือกฉายอเมริกา 2001 หรือ 2002 เนี่ยคือแม่งฉายข้ามศตวรรษหน่อยเองอะ
อืม อืม
แล้วก็ทำให้อนิเมะเป็นวัตถุถาวร
อืม
ก็เลยเข้าใจได้ว่าทำไม หลายๆประเทศเห็นอันนี้กันแล้วแบบ ลุกฮือตื่นตูมอะไรอย่างเงี้ย
อืมเพราะมันเป็นเรื่องที่สไตล์ over content เนื้อเรื่องมันมากเลยนะคืออย่างที่คุณอัพก็ดูแล้วก็จะถามก็ไม่รู้จะใจร้ายไปไหนว่าคุณเข้าใจว่าทำไมมันดังระเบิดระเบ้อขนาดนั้นทั้งญี่ปุ่นทั้งอเมริกาวะ
ไม่ โทษ
กูแบบปวดหัวมากกูดูแบบไอ้เหี้ย
โทษไม่อันนี้พวกผมในแหกก๊วนแหกหัวนั่งดูวิงกันอยู่ใช่ไหม
เออเออ
ตอนนี้คือเรามีสติมากพอที่จะนั่งคิดวิเคราะห์แยกแยะ
เออ
แล้วเราก็สงสัยทุกตอนว่า ตอนนั้นมันดังเพราะอะไรนะ
คือช่องเก้ามันดังเพราะแม่งพากย์แบบพันธมิตรเว้ยแม่งพากย์แบบ
คือช่อง 9เข้าใจเว้ยช่อง9ไม่ช่อง9ผม
<laughs> พากย์แบบนอกบทกระจุยกระจายอ่ะคือแม่งกลายเป็นหนังตลกไปเลย
เออ คือช่อง9ผมเข้าใจว่าใดๆก็ตามที่ฉายอยู่ช่อง9มันคือ mass ของประเทศนี้
อืม
มันคือ mass ของประเทศนี้ไอ้แล้วเราที่ดูเป็นแบบชอบดูซับหรือว่าไปดูไม่ว่าคุณจะมี IUC หรือ UBC หรืออะไรก็ตามแต่
เออเออ
คุณไม่ใช่ primary คุณเป็นคนส่วนน้อย
อืม
เออ แต่พอมาคิดตอนนี้ปุ๊บแล้วทำไมตอนนั้นมันดังวะ
ใช่ไม่เข้าใจเหมือนกันดัง ถ้าเกิดตัวละครหล่ออย่างเดียวมันก็มีหลายๆเรื่องที่ตัวละครหล่อแต่ไม่ดังนะเข้าใจป่ะ แต่ เพราะหุ่นมันเท่มั้ง
ก็เท่แหละ
ฉากแอคชั่นดีสองอย่าง
ก็ดีนะแต่ไอ้ที่พวกผมดูกันตอนนี้ดูกันตอน9หรือตอน6วะ มีคำถามมีฉากให้ว้าวทุกตอนเนี่ยมันไม่ควรเป็นอย่างเงี้ย
คุณ
ไอ้ที่แบบว่าอ๋อไอ้อารมณ์แบบว่าอะไรนะ
<laughs>
อันนี้ต่อให้เป็นคุณบอลก็น่าจะเคยเห็นไอ้ที่เป็นฮีโร่แล้วหน้าคว่ำอยู่ตรงทะเลอ่ะ
เออใช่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 มีมันนั้น
อ่า มีมัน
เอ้ยตอน
เออ
ตายแบ๊ว
แรกคือพวกผมก็จำได้เป็นความทรงจำที่แบบว่า มันมีซีนนี้เว้ยแต่มันไม่ได้จบที่ซูซูคุเว้ยคือไม่จบตอนเว้ย
อ๋อโอเคโอเคแต่มันใส่ซูซูคุไปเองอ่าโอเค
ปรากฏว่า ไม่ปรากฏว่าไอ้
ฮะ
ภาพนั้นไม่ได้ตัดต่อ
อ๋อเหรอ
ของจริง
อ๋อเหรอ
มันจบตอนตรงนั้นจริงๆระวัง
เชี่ย อ๋อมีมกลายเป็นแบบว่าแค่แคปมาเฉยๆก็เป็นมีมได้
ไม่โอ้โหแล้วทุกมีซีนจำนวนมากที่แคปมาแล้วฟาว
อ๋อ I see ว้า
และถ้าเปิดเสียงพากย์ก็ยิ่งฟาวอย่างเช่น อันนึงที่พวกผมแซวบ่อยก็จะเป็นอีคุณอูเฟยที่เป็นทรงคนจีน
อุ้ยอูไฟแรกๆนี่แม่ง
เออ
อืม
ก็จะมีซีนที่ว่าเขาเข้าไปลอบวางระเบิดใน
มัน อืม อืมอืม
โรงนอนแล้วก็ขับมอไซค์หนีมา
อืม
เข้าใจได้ว่าแบบเจอขับหุ่นไล่ตามมาแล้วแบบไอ้เหี้ยกว่าหุ่นจะยิงเข้าใจได้
อืม
สำหรับทีวีซีรีส์มันต้องมีเวลานิดนึงมึงอย่าเพิ่งรีบยิง
อืม
อืม
แล้วสุดท้ายก็โดนยิง
ต้องไล่ล่ากันหน่อย
โดนยิงเข้าใจว่ามีไล่ล่ากันนิดนึงแต่สิ่งที่เขาทำมา อ๋อมิน่าล่ะทำไมถึงอ่อนแอนัก ผู้หญิงอย่างนั้นเหรอ racist ว่ะ เหยียดเพศว่ะเออว่ะไอ้เหี้ยผมเคยไม่เหยียดเพศดีว่ะ
อืม
คือ
อืม
ผมว่ามันคิดคำพูดก่อนแล้วมันค่อยคิดฉากคือคำพูดมันมาแล้วมันต้องมีคำพูดนี่แหละกูคิดฉากไม่ออก
อืม
อ่ะฉากนี้แล้วกันเลยอย่างเงี้ย
เออ
คุณเดี๋ยวมีนั้นคุณดูถึงนั้นยังอ่ะอูเฟยกับซารี่อ่ะมีตอนหลังคล้ายๆอูเฟยกับโรอินแบบเนี้ย
แล้วก็ มีเยอะไอ้เหี้ยผมยังดูต้นเรื่องอยู่เห็นแต่เหี้ยอะไรว่าแบบ
เดี๋ยวคุณมีเดี๋ยวมีอูเฟยกับซารี่อีกตอนนั้นนะทั้งตอนคุณจะหะทั้งตอนเดี๋ยวคอยดูยังไม่ spoil
ไอ้ที่ผมเพิ่งดูน่าจะเป็นไอ้ที่ผมเพิ่งดูจบกันคืออะไรไอ้อูเฟยบุกไปตีเทรสแล้วก็
อ๋อ
โอ้ชักดาบรอโอ้มึงห้าวมากเลยเหี้ยแล้วกูก็ห้าวมากเหมือนกันอะไรครับเนี่ย
แพ้เขามา
อะไรครับเนี่ย รวมแล้วก็อะไรนะอันนั้นก็จะมีตอนก่อนหน้านั้นที่เมื่อกี้มีในแชทพูดถึงไปแล้วคุณจอร์จเคพูดถึงไปแล้ว
อืม
ตามเรื่องคือพยายามบิวพยายามก่อปฏิวัติ
อืม
คือมันจะมีกองทัพ กองทัพไอ้หน่วยของตัวร้ายอ่ะพยายามปฏิวัติเพื่อยึดครองโลกเทคนิคอลี่ใครทำง่ายๆแล้วมันก็ต้องการว่ามันก็จำเป็นต้องมีคนอำนาจเก่ามาแถลงข่าวใช่ไหมมันก็เลยกันไว้คนหนึ่งเว้ยแล้วหลังจากที่แบบว่าอ่ะพวกล่อให้พวกพระเอกไปทุบสาย
อ่า เออ
สายพิราบหมดแล้วคือทุบสายต้องการสันติหมดแล้วก็ให้พวกสายเหยี่ยวออกมาแบบว่าเนี่ยเราจะไม่ยอมเว้ยเราจะต่อสู้โคโลนีแล้วก็แบบอ่ะประกาศเรียบร้อยแล้วคุณจะทำอะไรกับผมต่อ
อืม
อ๋อได้เลยค่ะก็เป็นนั่งอยู่บนเครื่องบินแล้วก็อยู่ๆเครื่องบินก็ เปิดท้องเครื่องบินเว้ย drop เก้าอี้ของไอ้คนเมื่อกี้
อืมอืม
จำได้แล้ว
เออแล้วแบบไอ้ drop เมื่อกี้ก็รู้สึกเยส เช็ดแม่เสร็จศึกฆ่าขุนพลเว้ย ถ้าคุณคิดว่าเมื่อกี้เจ๋งแล้วสิ่งต่อมาก็คือไอ้อาเจที่กดเปิดประตูให้มันหลอก ร่วงลงไปเขาเดินมาตรงริมประตูถือปืนยิง ลงใส่ไอ้เฮียนั่นที่พุ่งอยู่ข้างล่างเข้าหัว โอ้ว้าว
อันนี้ก็มีมนะฉากมีมไอ้สัตว์
ใช่คือแบบไม่ที่คุณที่คุณจินพูดอะถูกเลยคือแบบ เฮียสไตล์ over substance
สไตล์มาก่อนมากๆอะ
เออรวมอันนี้ถ้าเอาเกี่ยวกับตัวMV ตัวใหม่ที่เขาฉายมาก็มีซีนที่เหมือนเขียนมาเพื่อแก้กรรมแล้วกัน แก้กรรมแล้วกัน
จะเอาฉากพวกนั้นจะเอาฉากพวกนั้นออกหมดมันจะสนุกเหรอวะถ้าเกิดทำใหม่อ่ะ
ไม่คุณแก้กรรมคือไม่ได้แก้ให้มันดีขึ้นนะคือแก้ให้มันพอเข้าใจได้
อืม
คือมันจะมีซีนหนึ่งอันนั้นคือตั้งแต่ประมาณตอน2ตอน3มั้ง อีคุณฮีโร่เนี่ยอารมณ์แบบว่า กูทำภารกิจไม่สำเร็จก็เลยกระโดดลงมาจากตึกกะตุย
อืม
แล้วถ้าในซีรีส์มันจะมีว่าลิลีน่าจะตะโกนไปว่าไม่ได้นะฮีโร่ และฮีโร่ก็จะ นางเอกเรียกกูพยายาม ไม่ตุยละพยายามหาทางลง
อืม
แล้วก็พยายามมันคือมันโดนใส่ร่มชูชีพมาให้แต่มันคือใกล้ผาใกล้พื้นมากๆเว้ยแล้วมันดึงร่มแล้วร่มมันไม่กาง
อืม เอา
แต่คือมันกางมันไม่ได้กางเพื่อแบบไอ้เหี้ยดูยังไงมึงก็ตาย
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นคือคลืดลุกขึ้นมาได้
เอา คิดได้ยังไงวะ
แต่ว่าไอ้ตัว MV ล่าสุดตัวเนี้ย
เอออ๋อ
มันมีโชว์ให้ดูว่า ลมกลางเว้ย
อ่าอ่า เอ้ย
ลมกลางเต็มแต่สลัดก่อนถึงพื้นแบบ
นี่โหยเทสัตว์
มีแก้กรรมว่ะ
over physics over real world physics มากไอ้เหี้ยทำไม่ได้เว้ย
แล้วมันเลย แล้วถ้าแซวโอ้มันเลยเข้ากับเสียงคนนั้นมากเลยครับ ไม่มีอะไรฟิสิกส์ของจริงอ่ะเพราะว่าไอ้ตรงฉากโดดร่มเมื่อกี้ในซีนเดียวกันนะครับในของเดิม จริงๆคือดูโอมันบุกไปช่วยฮีโร่ใช่ป่ะ
อืมอืม
เขาเอาร่มชูชีพให้ฮีโร่อ้าวแล้วดูโออ่ะกูมีคอปเตอร์ ที่ปลอม ไอ้ไม้ครับไอ้ไม้เท้ายันกันเดินอ่ะ
อืม
เมื่อชูขึ้นมาแล้วก็กลายเป็นคอปเตอร์
เชี่ย
ว้าว คือมาดูมันอย่างที่บอกมาดูผ่านมา30
โดราเอมอน
ปีจากตอนฉายครั้งแรกแล้วมาดูอย่างมีสติ
อืม
นี่มันเหี้ยอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแต่ Gundam Wing ตอนเกิดเมืองไทยอะนะคนดูสองรอบนะคือจริงๆมาฉาย UBC ก่อนแล้ว UBC อ่ะฉายภาคแบบจริงจังเว้ยภาคไม่มีนอกบทเลย
มันมีรอบ จริงๆเมื่อกี้ในแชทมีพูดแล้วแล้วก็พอดีผมเสือกทัน
เออ
มันมีรอบแรกที่เขายัง cast แล้วแบบไม่ลงตัวมันจะมีรอบบทอยู่
อืม
แล้วมันจะมีรอบสองที่เหมือนว่าเป็น rerun แล้วเหมือนเขามา cast มาพากย์แยก
อ๋อเหรอผมอาจจะดูภาคสองมั้งเพราะว่าผมไม่เห็นผม
เออเขาใช่ๆแล้วคือเอา cast ที่นิ่งแล้วอะเอามาเพราะว่าตอนผมดูตอนที่เขาจะมีแบบประมาณ8ตอนแรกอะเสียงจะเปลี่ยนสลับคนไปเรื่อยๆแล้วจนเหมือนสักประมาณขึ้นตอนที่10
อืม โหลงทุนว่ะ อืม
12อะไรแล้วเนี่ย ไม่เปลี่ยนแล้ว
ไทย UBC แบบภาคจริงจังมากแต่ภาคดีภาคดีอันนั้นภาคดีอืม
คือหน้ากับเสียงตรงแล้ว พากย์ดีมากดีมากแล้วเหมือนตอนหลังอะเขาจะกลับไป re ตอนแรกนิดหนึ่ง
อืมภาคใหม่หมด
ใช่มันไม่เยอะไงคุณมันประมาณแบบไม่เกิน12ตอน15ตอนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตัวหลังตัวหลังๆที่มันโผล่มามันโผล่มาโป๊งแอ๊ะอะมันก็
ช่วง อืม
<chuckles> ไม่ได้เปลี่ยนอะ
โอ้เป็นช่วงนั้นคือแม่งแบบเป็นอะไรนะเป็นยุคทองของภาคไทย UBC บ้างนะแม่งเราได้ดูอะไรนะการแคปเตอร์ซากุระภาค UBC ภาคดีกว่าช่องเก้าอีกนะบอกก่อน
เรื่องนี้ผมว่าผมพูดไม่ได้
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ย
อุ้ยคุณแม่งคาเรคาโนะได้ภาคไทยอ่ะคุณแล้วแบบภาคเทพอ่ะ มีคาเรคาโนะมีอูเทน่าแบบไม่เซ็นเซอร์และภาคดี
<coughs> ใช่ๆอูเทน่าพากย์ดีมาก
อืมแบบโอ้โหตอนนั้นถ้าเกิดใครเกิดทันนี่คือแม่งโคตรบุญอ่ะ
เออ คือก็แซวได้อันหนึ่งนะ คือมันก็ อ่ะหมายถึงอูเทน่านะ
อืม
To be fair มันก็เป็นการ์ตูนที่ดูไม่รู้เรื่อง <chuckles> การ์ตูนมันดูยากการ์ตูนดูยาก
เออแต่ อืมอืม
แต่เราคิดว่า UBC พากย์ดีพอที่จะทำให้เข้าใจได้ว่าเรื่องมันเล่าอะไรอยู่
ภาคดีแปลดี ไม่น่าเครียด อืม
แต่เราเข้าใจว่าคนแปลแม่งก็คงไม่ get หรอกว่ามันเล่าอะไรอยู่
เออแต่ถ้าเกิดแม่งพ่อแม่ดูอยู่กับลูกคงเหวออ่ะถ้าดูจนจบนะ <chuckles> มีเหวออ่ะ
ผมว่ามันเหวอตั้งแต่แองจี้แม่ง disclaim ตัวเองว่าเป็นเจ้าสาวกุหลาบแล้วแบบจะทำอะไรก็ได้อะ
อืม
เออยังไม่ต้องนับ context หลังๆที่แบบว่า อ้าวสรุปอุเทน่ามึงสรุปมึงไม่ได้เป็นผู้มันมึงไม่ได้แต่งผู้ชายเพราะชอบผู้ชายหรอกเหรอ
เออใช่
แรกๆก็เหมือนจะเป็นอย่างนั้นแหละหลังๆหลังๆปุ๊บไม่ทำไมฉันจะต้องรอผู้ชายฉัน
อย่างนั้นไปได้เป็นอย่างนั้นใช่ต้องดูไปเรื่อยๆอืม
สามารถเป็นเจ้าชายเองได้ เออ
ก็จะได้ UBC แปล context ครบดีมาก
ใช่ไป context ครบอันหนึ่งที่เราโอเคคือเราเนี่ยผมเพราะผมเป็นคนผ่านยุค UBC มาแล้วก็
อืม
ดูอันนั้นแล้วถือว่าดูรู้เรื่องแล้วกัน
ใช่แล้วพอผ่านยุคนั้นก็เป็นบ้าอะไรก็ไม่รู้แม่งกลายแม่งอีวาหวังว่าจะได้ดูอีกรอบแม่งภาคห่วยเฉยเลยแต่ยังดีอีวามีไทก้ายังชั่วหน่อยไปดูไทก้าด้วยวะ
เออ เออใช่ครับอีวาอย่างน้อยที่สุดดูรอบไทก้าก็ได้ครับ
เอ้ยนอกจากสมัยนั้นมาจริงจังทันไหมพวกภาคไทย UBC พวกนั้นไม่ทันเนาะ
UBC บ้านผมไม่ได้ติดครับไม่ได้ดูครับ
เออ
อืมผมดูแต่
ก็ดูช่องเก้าอย่างเดียว
ช่องสามเจ็ดเก้า
ช่วงนั้นก็จะเป็น ดิจิมอนนะถ้าช่วงนั้นน่าจะเป็นดิจิมอน
ช่อง ใช่ดิจิมอนเป็นน่าจะเป็นการ์ตูนที่ผมโตมากับมันอืม
อืม
ผมก็เลยจะแบบว่าอาจจะต่าง gen กับโดยเฉพาะพี่เอิญมั้งเออพี่เคยคุยพี่เอิญแบบพี่เอิญเขาคือเหมือนกับว่าเขาโตกับ gen ดิจิมอนนิดนึงไงดังนั้นแบบไอออกอาวุธอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบเขา
เออ
เขาจะโตกว่าวัยที่เขาจะมาดูตรงนั้นพอดีส่วนผมมาโตมาการกลางปีกกลางหน้าจอดูอยู่หน้าทีวีอ่ะเออผมจะเป็น
เออ คือ
เด็กแบบนั้น
คุณมาจินจังพูดแบบนี้ผมเพนนะเว้ย
เฮ้ยเอาหน้าเอาหน้า
ไอ้เหี้ยแม่งโดนกูเป๊ะเลย
เอาหน้าเอาหน้าเอาหน้าไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะเอาหน้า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 แต่ว่าไม่คือ UBC แค่จะบอกเฉยๆว่าบ้านผมตอนนั้นไม่ได้ติด UBC ด้วยความที่แบบว่าตอนนั้นเหมือนแบบ
อ่าเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
ค่าใช้จ่ายมันเพิ่มหรืออะไรเงี้ยเราก็เลย
มันไม่ถูกมันไม่ถูก
ไม่ได้ดูเออก็คือสิ่งที่ฉาย
อืม
UBC มันจะจำแล้วประเด็นคืออันนี้นอกเรื่องไม่เกี่ยว out of context เลยแค่ว่า
อืม
ในห้องในคลาสเรียนผมอ่ะมันจะมีซูเนโอะเว้ยที่แบบว่าบ้านอยู่มี UBC ทุกปิดเทอมอะไรนะช่วงปิดเทอมสงกรานต์ไปอังกฤษไปอะไรเงี้ยแบบมันจะมีซูเนโอะอยู่เว้ย
ทีอาซูนิโอจริงด้วยเออว่ะ
เออ มันจะเป็นซูเนโอะเว้ยแล้วก็ยูกิเล่นการ์ดแท้อะไรเงี้ยเปิดซองแท้สะสมเองอะไรเงี้ยซึ่งแบบว่า
ฮ่าฮ่าขอโทษนะ
เออ ดังนั้นตอนนั้น ภาพจำตอนเด็กก็เลยแบบ UBC มันเหมือนช่องคนรวยนะอะไรเงี้ย <laughs> เป็นประมาณนั้นแต่จริงๆมันไม่ได้ขนาดนั้นพอเราโตมาไม่ได้ขนาดนั้นแต่ว่า
อ่า UBC มันมีนั่นถ้าเกิดจะดูแค่การ์ตูนมันดูแต่พวก
แค่จะบอกเฉยๆว่า UBC ไม่ได้ดูอืม
UBC ก็ได้ไม่ต้องไปดูแบบไม่มีแบบอะไรช่องแบบหรูๆอ่ะเอาเพราะ UBC เป็นช่อง standard ไง UBC คิดอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
อืม
มันติดแบบถูกได้
อืม
อืมอืมอืม
มันถึงแต่ว่าถ้าเกิดมีพวกรวยแบบ
นะ
NHK แบบโอ้โหเดี๋ยวปีใหม่แล้วเราจะดูข่าวแดงนะไอ้พวกนั้นน่ะหรูไอ้สัตว์
ไอ้พวกคนรวยหยุดอยู่นี้
พวกคนรวย
นะ
ต่อมาจริงจัง
อ่าไม่มีอะไรของผม UBC ก็หมดแล้วประมาณนี้นะครับส่วนทีนี้อ่ะ
อ๋อก็เปล่าบอกว่าตอนจะถามว่าตอนยุคดิจิมอนน่ะตะขิดตะขวงกับภาคไทยไหมหรือว่าเฮ้ยนี่ก็ดี
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคโอเคกลับมา
ในของเราอะ
คำถามโทษทีเราก็ไหลไปเรื่องอื่นเออไม่ค่อยไม่ติดเออตอนนั้นไม่รู้สึกติด
กลับมาภาคไทยแหละ เออ ใช่ไหมเออ
แต่ว่าถามว่ารู้สึกติดกับอะไรคือด้วยความที่ว่าตอนนั้นน่ะมันเป็นยุคที่แบบว่าผมเริ่ม แบบด้วยความที่ดิจิมอนเราก็ดูมีเพลงภาษาไทยถูกป่ะแต่ขณะที่ตอนนั้นเองมันก็มีแบบวัฒนธรรมเว็บบอร์ดแล้วมันมีคนปล่อยเพลงเวอร์ชันญี่ปุ่นมาอันนั้นอ่ะจะเริ่มมีความรู้สึกเปรียบเทียบว่าแบบเออทำไมดนตรีเพลงเวอร์ชันไทยกับเวอร์ชันญี่ปุ่นมันแบบ
อ่า
ทำไมมันแบบคนละชั้นวะอะไรเงี้ยตอนนั้นอ่ะเริ่ม
เออ
เริ่มตื่นรู้กับอะไรแบบนี้
อืม
<laughs> เออ
<laughs> เฮ้ยผมชอบว่ะตื่นรู้
นะแต่
เออแต่ยอมรับโอเคอ่ะไอตัวดนตรีมันอาจจะต่างกันแหละแต่ตอนรับว่าแม่งเนื้อร้องแม่งได้มากเลย
อืม
ทุกเพลงเลย Gundam Wing ก็ใช่
อันนั้นมัน ประมาณนั้น
แต่
เออ
แต่เรื่องภาคเนี่ยค่อยค่อยค่อยมาทีหลังมาในช่วงแบบ หลังๆละหลังๆแล้วแบบว่าแบบ หลังจากที่เอ่อคือกับพวกถ้าเป็นการ์ตูนวัยรุ่นเนี่ยแบบสมัยอะไรนะฮารุฮิอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อ่าอ่าอ่า
จริงๆแล้วอย่างแบบถ้าเป็นการ์ตูนแนวแบบแนวโมเอะแนวอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าภาคไทยกับเสียงญี่ปุ่นนะมันมีวิธีมันมีข้อดีคนละแบบ
อืม
แต่กับบางเรื่องอ่ะผมมีความรู้สึกว่าพอเราได้ดูเวอร์ชันญี่ปุ่นปุ๊บเนี่ยเราก็แบบ
อืม
ก็เป็นการตื่นรู้อีกระดับหนึ่งเออถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นที่แบบปลดล็อก แบบโอ้ มันเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรเงี้ยคือโดราเอมอน The Movie
อื
อืม
ม
ด้วยหน้าที่การงานตอนนั้นบังเอิญว่ามีโอกาสได้ดูโดราเอมอน The Movie เวอร์ชันญี่ปุ่น ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ตอนนั้นคนไทยบอกว่าส่วนใหญ่คนไทยไม่ได้ดูโดราเอมอนเสียงญี่ปุ่นเท่าไหร่
อ่าใช่ใช่มันไม่มีมันอืม
อืม อืม
เออในขณะที่ตอนนั้นเนี่ยผมได้ดูโดราเอมอนเสียงญี่ปุ่นครั้งแรกนะ
อืม
movie ครั้งแรกน่าจะกองทัพมนุษย์เหล็กรีเมค แล้วมันแบบ
อ๋อ
เชี่ยมันคือแบบโอ้โหน้ำตาคลออะไรเงี้ยในขณะที่พอเราจากนั้นปุ๊บ
เออจริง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 
หลังจากนั้นเราได้มีโอกาสดูเวอร์ชันภาคไทยแล้วเราก็แบบอ่ะ บ้าน่ะนี่คือสิ่งที่แบบว่า เราเหมือนแบบสิ่งที่เราเคยกินมาตลอดแล้วเราพบว่า ไอ้เหี้ยพูดไปเดี๋ยวมันดูไม่ดีเออมันพูดตรงๆไปเดี๋ยวมันดูไม่ดีแต่เอาเป็นว่าในตอนนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าเออการที่รู้สึกเริ่มเอามาเปรียบเทียบกับภาคไทยเป็นช่วงวัยประมาณนั้นเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันโอเคคร่าวๆประมาณนี้
เนี่ยน่ะเหรอความต่างชั้น อา อือฮึ